โอเค มาพบกับ ISEKI หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งห้าห้านะครับผม นะครับผม ตัวนี้สิบห้าแรงม้านะครับดีเซลสอง ดีเซลสองสูบนะครับสองแถวนะครับสองแถวเกี่ยวนะครับ มาดูโดยรอบๆก่อนนะครับ ตัวนี้คือพอใช้ได้นะครับผมความสวยแรงม้าเยอะนะครับ แท็กสวยอยู่นะครับ ที่ถังเทข้าวนะครับผมนะ มีร่องรอยแต่ใส่ให้สี่กระสอบเลยนะ ใส่ให้สี่กระสอบนะครับผมข้างในสองนะครับนี่ดึง ดึงเนี่ย ดึงได้อย่างนี้นะครับหมดสี่กระสอบนะครับผม นี่ด้านหลังนะครับ ดูตัวแท็กยางนะครับผม สิบห้าแรงม้านะครับเกี่ยวข้าวได้วันละห้าไร่ขึ้นไปนะครับ เครื่องแรงนะครับผม ใช้งานน้อยนะครับ นะครับผมแล้วก็คู่มือสายพานนะครับผมจะอยู่บริเวณด้านข้างเครื่องตรงนี้นะครับ เราสามารถดูได้ไม่ต้องจดจำเราแค่มีตรงนี้ก็ได้นะครับผม ลูกตีใหญ่นะครับผมประมาณหนึ่งฟุต เอ้ยหนึ่งศอกนะครับผม ข้างในทองซัดใหม่แล้วนี่คือตัวรับคอรวงนะครับ ไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่า เครื่องยนต์นะครับผมเราเอื้อมมือเข้าไปจับใต้เบาะทางนี้นะครับ ดึงเข้าหาตัวครับ ดึง เฮ้ยอ้าว ไม่บานแล้วครับผม พ่อทำไมยกไม่ออกเนี่ย พ่อ ยกเครื่องไม่ออกเนี่ย มายกเครื่องไม่ออก
แน่นมันแน่นมันแน่นนะมันแน่นมันแน่นมันแน่นนะ เบียดนิดหน่อย มันแน่น
อ๋อโอเค
แน่นตีหน่อยแน่นนิด
เป็น
เรียบร้อยถ่ายเรียบร้อย
เป็นเครื่องสามสูบนะครับผมดีเซลสามสูบนะเมื่อกี้แจ้งใหม่ นะเดี๋ยวทำให้ลื่นหน่อยเปลี่ยนกรองแล้วนะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลสามสูบ นะครับหัวฉีด
นี่ดู นี่ดูนี่เขียวปี
นะครับ
ถ่ายเรียบร้อยหมดแล้วครับ
มีนี่นะครับยาหม้อน้ำแล้วก็
อืมเรียบร้อย
เปลี่ยนเติมให้ได้นะครับ หม้อกรองอยู่ด้านบน นะครับอันนี้คือถังน้ำมันดีเซลอยู่ด้านหลังนะครับ <laughs>
ถ่ายหมดแล้ว เลี้ยวซ้ายครบอันนี้
โอเคจากนั้นเราขึ้นมาด้านบนนะ เรามาได้พบกับตัวเท้าขวานะนี่คือเป็นเท้าขวานะ เท้าขวาเป็นตัวเหยียบเบรกคลัตช์นะครับผมนะครับ ตัวสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือเช็คการเผาหัวนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นจอยสติ๊กนะครับผม โยกขึ้นยกลงนะครับอ่าเป็นจอยสติ๊กแค่ยกขึ้นกับยกลงเพื่อปรับงา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังใช้ตัวนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับผม ชั่วโมงการใช้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ช่วงการใช้ตัวนี้อยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมนะ แล้วปรับขึ้นมานะครับผม ตัวด้านซ้ายมือสุดตรงนี้นะครับจะมีเลขสัญลักษณ์ที่เป็นเต่ากับกระต่ายนี่คือคันเร่งนะครับ นี่คือคันเร่งนะครับลูกค้านะครับ ตัวนี้คือตัว เอ ซี เค นะครับตัวนี้เป็นตัวปรับนะครับว่ายกงานะครับยกคอยกคอรวงสูงต่ำนะครับใช้ตัวนี้ ปรับซ้ายปรับขวาอย่างนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวปรับเพื่ออาจจะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับแต่แนะนำว่าอัตโนมัติไม่ค่อยแม่นเท่าไรนะข้าวเรามันจะยาวสูงไม่เท่าของญี่ปุ่นนะครับผม แนะนำให้เป็นปรับมือนะครับตัวนี้ครับผมก็จะเป็นเกียร์นะครับผมชุดเกียร์เดินนะครับ ชุดเกียร์เดินจะมีตัวลักษณะคือ N นะครับถอยหลังมีสอง speed นะหนึ่งกับสองนะครับผม เดินหน้าจะมีทั้งหมด ห้า speed ในการเกี่ยวนะครับหนึ่งถึงห้า นะครับ speed ที่หกนี้ไม่ให้เกี่ยวนะครับเอาไว้เดินอย่างเดียวนะครับผมเพราะมันจะเร็วเกินไป นะครับที่หัวจอยสติ๊กนะครับมีคำสั่งหยุดนะครับเพื่อเปลี่ยนเกียร์ด้วยนะครับสมมติว่าเราเดินอยู่นะครับเดินอยู่ดันเดินอยู่ใช่ไหมครับเราเดินอยู่กดสวิตช์ปุ๊บรถจะหยุดเพื่อให้เราเปลี่ยนเกียร์นะไม่ต้องเหยียบที่ขานะครับอันนี้ไม่ต้องเหยียบที่ขา เพิ่มความรวดเร็วให้กับการเดินหรือการเปลี่ยนเกียร์อย่างเร็วกว่าก็ปุ๊บหยุดแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับเขาเรียกว่าเหมือนล็อกหัวเกียร์นะครับ ตัวนี้ครับเป็นชุดเกี่ยวนวดเหมือนเดิมครับสองตัว นะครับ นี่เป็นชุดชุดนวดนะครับนี่ชุดนวดนี่ชุดเกี่ยวนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดเกี่ยวพัดลมด้านหลังนะพัดลมในตู้นะครับจะมีปรับสองแบบ นะครับก็คือปรับ ตู้ตู้ต้นตู้นวดก็คือตะแกรงด้านในนะครับจะมีลักษณะเลเวลต่างๆให้ปรับคลีบกันต่างๆนานาแนะนำว่าให้อยู่ตรงกลางก่อนนะครับผมนะ ตัวขยับตรงนี้นะครับจะเป็นตัวสับฟางนะครับ ดันไปจะไม่สับ ดันกลับมาจะสับนะครับผมให้เลือกนะครับ โอเคนะครับแล้วก็อีกตัวนะครับตัวนี้นะครับที่อยู่ด้านบนฝาของตู้นวดเราจะมีตัวนี้ปรับอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าตัวปรับ เพื่อให้การนวดนะครับช้าหรือเร็วขึ้นหรือ ให้ข้าวเนี่ยนวดนวดละเอียดขึ้นหรือนวดจางลงนะครับเราให้ปรับเลเวลตรงนี้ครับ ปรับเลเวลตรงนี้ครับแค่นี้นะครับแนะนำว่าเบื้องต้นให้ปรับตรงกลางก่อนแล้วก็ไปดูข้าวด้านหลังนะครับว่า ข้าวน่ะ ตีหมดหรือยังนะครับผม โอเค นะครับเรามาดู นี่ครับ ดูดูระบบนิ้วเกี่ยว ดูโซ่นะครับ ดู สายพานนะครับ โดยประมาณนี้ทุกตัวเราจะเน้นนะครับ ก็คือทำให้พร้อมใช้งานของลูกค้านะครับ นะครับผมโอเคฝากไว้กับ ISEKI นะครับผมหนึ่งห้าห้านะครับสิบห้าแรงม้านะครับดีเซลสามสูบโอเคครับ ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนะครับผม สวัสดีครับ